สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับรายการ แวร์ อิส วัด วัด กับช่อง Where is Where Where Channel ครับ ในคลิปนี้ทางรายการของเราจะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับวัดที่อยู่นอกตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่ อยู่ณยังอำเภอดอยสะเก็ดครับ มีชื่อว่าวัดศรีมุงเมืองครับ หรือวัดลวงเหนือ วัดศรีมุงเมืองแห่งนี้เป็นวัดศิลปะไทยลื้อผสมกับพม่าครับ อย่างที่เราได้กล่าวไว้ว่า เจดีย์ม่าน วิหารลื้อ นั่นก็คือมีเจดีย์เป็นทรงพม่า แล้ววิหารเป็นศิลปะแบบไทยลื้อครับ วัดศรีมุงเมือง หรือวัดลวงเหนือนั้น ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่ที่สี่ บ้านลวงเหนือ ตำบลลวงเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ครับ ในประวัติความเป็นมาของวัดศรีมุงเมือง สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ โดยพญาสามฟังแกน กษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนาไทยในสมัยนั้น พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ สืบต่อจากพระเจ้าแสนเมืองมา วัดศรีมุงเมือง เดิมชื่อ วัดบูรณฉันท์ แปลว่า มุงเมือง มีต้นโพตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน เลยเรียกชื่อกันว่าวัดศรีมุงเมืองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ได้เปลี่ยนมาเป็นธรรมยุตนิกาย เป็นวัดแรกของจังหวัดเชียงใหม่แห่งตัวครับ ตามหลักฐานที่แสดงในใบวิสุงคามสีมา ซึ่งลงพระปรมาภิไธยโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า วัดศรีมุงเมืองเป็นวัดประจำหมู่บ้านลวงเหนือ อันเป็นชุมชนของชาวไทยลื้อที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ชาวไทยลื้อมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมาก จึงมีการทำนุบำรุงรักษาวัดศรีมุงเมือง บ้านลวงเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด เป็นชุมชนชาวไทลื้อมาจากเมืองลวง สิบสองปันนา มีสองตำบล คือตำบลลวงเหนือและลวงใต้ ชาวไทลื้อตำบลลวงเหนือสันนิษฐานว่าอพยพมาจาก สิบสอง ปันนา เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง อพยพมาตามพญาแสนเมืองมา เมื่อกลับจากการเยือน สิบสอง ปันนา พร้อมกับพระชายา ได้คลอดพระโอรส คือพญาสามฝั่งแกน ที่นี่ณวัดศรีมุงเมือง ซึ่งปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ จึงได้มาสร้างวัดไว้ที่พระองค์ประสูติ คือวัดบูรณฉันท์หรือวัดศรีมุงเมืองนี่เองครับ ยังมีอีกข้อสันนิษฐานของบ้านเมืองแกน ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตงว่า พญาสามฝั่งแกน ได้ประสูติที่พันนาสามฝั่งแกน หรือเมืองแกนในปัจจุบัน เป็นเมืองที่มีแม่น้ำสามสายคือ แม่น้ำแกน แม่น้ำปิง และแม่น้ำงัด วัดในอำเภอดอยสะเก็ด ส่วนมากจะสังกัดมหานิกาย มีวัดเดียว คือวัดศรีมุงเมือง ที่สังกัดธรรมยุตนิกาย ในช่วงประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หมื่นบุญเรืองวรพงศ์ กำนันตำบลลวงเหนือ มีความศรัทธาในตัวเจ้าคุณนพศรี สารคุณ หรือมหาปิง พระชั้นผู้ใหญ่ที่สังกัดธรรมยุตนิกาย ท่านจึงได้นำนิกายธรรมยุตมาใช้ที่ลวงเหนือ จากประวัติของการสร้างวัดต่างๆในอำเภอดอยสะเก็ดของสำนักงานศึกษาธิการอำเภอดอยสะเก็ดพบว่ามีการสร้างวัดขึ้นในอำเภอดอยสะเก็ดตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า จนถึงปีพุทธศักราช สองพันหกสิบ ในสมัยของพระเมืองแก้ว พระราชวงศ์มังราย ซึ่งปรากฏอยู่ในตำนานเมืองเจียงใหม่ พวกไทลื้อก็ได้สร้างวัดขึ้นที่บ้านลวงเหนือในจุลศักราช เจ็ดร้อยหกสิบสาม ปีมะเสง ตรีศกเดือนแปด พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ พระเจ้าแสนเมืองมาได้สิ้นพระชนม์ พระเจ้าสามฝั่งแกนก็ได้ขึ้นเป็นเจ้าเมืองเจียงใหม่ และได้ยกดินแดนที่พระองค์ทรงพระราชสมภพ คือพันนาฝั่งแกน สร้างเป็นอารามและขนานนามว่าวัดบูรฉัน ภายในวัดศรีมุงเมืองแห่งนี้ มีศาสนสถานที่สำคัญประกอบไปด้วย อนันตมหาวิหาร ปุญญามากโร พระอุโบสถ พระธาตุเจดีย์ ศิลปะแบบพม่า จนเป็นที่มาของการขนานนามว่า เจดีย์ม่าน วิหารลื้อ พระธาตุเจดีย์สร้างขึ้นพร้อมกับสร้างวัดศรีมุงเมือง นับเป็นเจดีย์ที่เก่าแก่และมีความสำคัญองค์หนึ่งของจังหวัดเจียงใหม่ ภายในพระวิหารเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสำคัญห้าพระองค์ ได้แก่ องค์ในสุด พระเจ้าหลวงเมืองลวง ถัดออกมาด้านซ้ายมือ คือพระเจ้าอุ่นเมือง และขวามือคือพระเจ้านาคะ ถัดออกมาชั้นนอกสุดด้านซ้ายมือคือพระเจ้าขวัญเมือง ส่วนด้านขวามือคือพระเจ้ามิ่งเมือง วัดศรีมุงเมืองมีอาคารเสนาสนะประกอบไปด้วย อุโบสถ พระวิหาร กุฏิสงฆ์อีกแปดหลัง หอฉัน ศาลาอเนกประสงค์ ศาลาบาตร และสถานอบรมเด็กก่อนวัยเรียน ปูชนียวัตถุในวัดประกอบด้วย พระพุทธรูปทองสำริดปางสมาธิเพชรหนึ่งองค์ พระประธานในพระวิหารห้าองค์ พระประธานในอุโบสถสามองค์ ศิลปะไทลื้อ พระเจดีย์ประธานหนึ่งองค์ และเจดีย์รายแปดองค์ ศิลปะแบบพม่า ด้านหลังวิหารเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ มีการบูรณะต่อๆกันมา จนเจดีย์ได้ชำรุดทรุดโทรมอีกครั้ง จึงได้บูรณะใหม่ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจดีย์สีทองเพิ่มเติมจนสวยงามเข้ากับวัดใหม่ เจดีย์เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า เป็นเจดีย์ทรงปราสาทประกอบไปด้วยสามส่วนใหญ่ๆ คือฐาน ส่วนเรือนฐาน และส่วนยอด เจดีย์ทรงระฆัง มีรัดอกคือเส้นคาดกลางองค์ระฆัง ส่วนยอดบ่มีบัลลังก์ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของเจดีย์แบบพม่า สันนิษฐานว่าพระเจ้าอนิรุทธทรงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากบัลลังก์ลงมาบรรจุในใจกลางส่วนของเจดีย์ จึงบ่ต้องมีบัลลังก์อีกต่อไป เรียกว่าแบบอนิรุทธ จึงเป็นป้องไฉน ปัทบาทคือส่วนที่มีบัวคว่ำหงาย มีลายกลีบบัวใหญ่ เป็นเอกลักษณ์ของเจดีย์พม่า ปลีทรงพุ่มเตี้ยๆคล้ายดอกบัวตูม และฉัตรโลหะ วัดศรีมุงเมืองยังมีความสวยงามโดยเฉพาะปูชนียวัตถุที่สำคัญคือเจดีย์แบบศิลปะพม่า สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งนับแล้วเป็นเจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ นับถึงปัจจุบันมีอายุถึง หกร้อยยี่สิบสอง ปีแล้ว อาจจะกล่าวได้ว่ากลุ่มคนต่างๆ สร้างวัดและอารามตามความเชื่อของบรรพบุรุษและอิทธิพลที่ได้รับมาจากพม่า เช่นวัดลวงเหนือ สร้างเป็นศิลปะไทยลื้อ ผสมกับพม่า นับถึงปัจจุบันมีอายุถึง หกร้อยยี่สิบสอง ปีแล้ว แม้จะผ่านร้อนผ่านหนาว จะทำให้ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แต่ยังมีศรัทธา ที่ใช้งบประมาณในการบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นอย่างมาก เพื่อให้เจดีย์มีความสวยงาม เป็นธงชัยแห่งความเรืองรองของพระพุทธศาสนา เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านลวงเหนือ และพุทธศาสนิกชนชาวเชียงใหม่สืบไป คลิปนี้หากใครชอบอกชอบใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมู่เฮาชาว แวร์ อิส วัด วัด ได้แนะนำวัดสวยงาม วัดที่มีเรื่องราวสำคัญ กับเมืองล้านนาเมืองเชียงใหม่ของเฮาสืบไปครับ ขอขอบคุณครับ